สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะพี่ สวัสดียามเช้า ดูบรรยากาศนะครับนี่ ให้ภาพบรรยาย วิถีชีวิต ตักสูงนะ มามา สองตัวมามา มา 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 มามา มา มาไปเลยมา เอาตักสูงบนเนาะ โอ้ไอ้ ยกตัว ยกสูงหมดยกตักหมดสูง ตักตัก ตักสูงหมดไหม ตักสูงตัก ตัก ตักหมด ตักตักตักสูงหมดเลย จบ ไปแล้วไปแล้วเสร็จธุระแล้วนะครับนี่ ไปเป็นการเดินทางกลับบ้าน น้ำเยอะนะครับน้ำฝนนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ไปเอาหญ้ามาให้นะครับนี่ให้ตัดหาตัดหญ้า สืบ เรื่องร้อนไม่ต้องมีปัญหานะครับนี่ เต็มที่น้ำเต็มเลยครับนี่ เต็มที่เลย อยู่กับน้ำ สบายสบายนะครับนี่ ร้อนเท่าไหร่ก็จัดการเต็มที่เลย นี่นะครับความคิด อยู่ที่การดูแลการการใส่ใจนะครับนี่ ต้องจัดการเรียบร้อย หน่อไม้ ถึงจะเหนื่อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ให้ช้างอยู่สบาย ไม่มีปัญหา โทรดูปามี่นะครับไม่รู้จะรับหรือเปล่า ไม่รู้จะเล่นโทรศัพท์หรือเปล่านะครับนี่ ไม่ควานไปวัดนะครับนี่ ดูขนมของเราเต็มที่นะครับนี่วันนี้ หลังจากไม่ได้เล่นน้ำคลายเครียดหลายวันนะครับนี่ ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้น เต็มที่เลย นู่น ดูมาดู อู้ มาแอบดูนะเลย ดูครับดู ความสุขของช้างความสุขของควานความสุขของ เอฟ ซี นะครับนี่ เห็นอยู่เราไม่มีเวลา ปลูกหญ้านะครับไม่มีเวลาพาออกมาหลายวันแล้วครับ ที่อยู่กับลุงยืนลุง ดู อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้มีเวลา คุ้มค่านะครับการในการเดินทางออกมานะครับคุ้มค่ามาก ไหนล่ะ เล่นครับเล่น น่าจะขึ้นนะครับ เล่นเล่น ช่วงกำลังนี้กำลังแบบสุดยอดนะครับนี่ สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่เลียวนะครับทำถูกก็ไม่เลียวลงโทษนะครับรักวัวให้ผูกรักลูกให้ดี ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะเขาเป็น ช้างเป็นสัตว์ที่สัตว์ใหญ่สัตว์โตกำลัง พละกำลังเยอะนะครับพละกำลังเยอะ ไหนไม่ไม่ถูกไม่ควร ก็ต้องอบรมสั่งสอนนะครับนี่ ต้องอบรมสั่งสอน เราต้องอยู่กับเขาตลอดนะครับนี่ เราต้องอยู่กับเขา สิ่งบางอย่างไม่ถูกไม่ควรก็ต้องอบรม ว่ากล่าวตักเตือนเป็นธรรมดานะครับนี่ มันต้องมีขอบเขต มันต้องมีกฎกติกาในการอยู่ด้วยกันนะครับนี่ ถ้าอย่างนั้นมันไปด้วยกันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับนี่ อู้ อู้ โอ้โน อู้อู้ โอ้โน จำเสียงได้นะครับนี่ ถ้าหายตกมันก็ปกตินะครับนี่ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อู้ อู้ โอ้โน อู้อู้ จำเสียงได้ เต็มที่เลยไอ้นาย เต็มที่เลยครับอู้ โอ้โน เออ เออ ได้ระบาย เออเออ เออ เออ เล่นน้ำชอบจำยกสองขานี่ แต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่อยู่ทุ่งนะครับนี่ ได้เล่นน้ำนี่นี่ เอามาจากไหนท่านี้นี่ ดูฮึบ เออ มาเลยเต็มที่วันนี้ โตเร็วมากนะครับ ปีนี้นี่ ปีที่แล้วตอนลงทุ่งนะครับ เดินลงทุ่งนี้ยังตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ปีนี้นี่ ยืดหน่อยครับ ยืดตัวเร็วมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากการเจริญเติบโตในการตกมัน เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับ การตกมันร่างกายข้างในเขาจะยืดตัวนะครับ อยู่ในช่วงเจริญเติบโตของร่างกายนะครับนี่ ถ้าเราไม่ให้ตกมันนี้ร่างกายจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเท่าที่สังเกตสังเกตมานะครับ